มหานครเป็นไม้ที่สวยเป็นอโกลนีมาที่สวยอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ใบลักษณะใบของเขาก็เป็นโคนใบสอบปลายใบแหลมค่ะ ลักษณะใบเป็นรูปไข่เนี่ยค่ะนี่ เขาจะสวยด้วยลักษณะบนใบของเขาเนี่ย เป็นสีแดงค่ะ พื้นบนใบเป็นสีแดง แล้วก็แต่งแต้มด้วยสีเขียวที่เป็นลักษณะปื้นๆกระจายทั่วใบค่ะนี่ปลายใบจะแหลมมากค่ะ ส่วนใต้ใบของมหานครนี่จะเป็นเหมือนด้านบนเพียงเป็นแต่เป็นสีที่ซีดกว่าค่ะนี่ แล้วก็เส้นแกนกลางใบนี่จะเป็นสีเดียวกับ ก้านของเขาค่ะ ก้านของเขาก็จะเป็นสีขาวโดยที่ตรงส่วนที่เป็นร่องเนี่ยจะมีลิ้นที่เป็นสีขาวแกมแดงค่ะนี่นี่คือความสวยงามของมหานครค่ะ